เสียเถิบมาแล้วพี่น้อง <laughs> เอ้ยมื้อนี้มาหากดดันคนงานพี่น้อง อันข้าจะไปงานกฐินหลายบ่กรีดยางให้นี่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งพี่น้อง เอาถือมีดมานำมันมาดึกเองเลยนี่ <laughs> ยางแปลงนี่พี่น้อง อันบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีมา4 ปีแล้วเด้นี่ พี่น้องได้ปานนี้บ่ นี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเด้พี่น้องนี่4 ปีแล้วพี่น้อง มันทุนหน่อยเนาะเฮาก็ได้ใส่แต่ปุ๋ยคอกพี่น้อง มีปีนี้ล่ะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ที่หมักแล้วเนาะปุ๋ยอินทรีย์กทมนะ เพิ่งใส่ปีนี้ได้นี่พี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง เฮาบ่ใส่ปุ๋ยเคมีมันก็ไหลดีเด้พี่น้อง พิจารณาเบิ่งเอาเนาะนี่เนาะ บ่ต้องบ่มียาทาบ่มีหยังพี่น้องเอ้ยปล่อยมันไหลธรรมชาติของมัน ที่บ่ใส่ปุ๋ยอันเคมีก็เพราะว่าทุนหน่อยพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้ใส่ปุ๋ย อันปุ๋ยคอกนะปุ๋ยคอก ขี้งัวก็ใส่พี่น้องขี้ไก่ก็ใส่นะพี่น้อง แต่ว่าก็แนะนำว่าให้หมักก่อนเด้อพี่น้องเด้อมันจะเป็นผลดีกับอัน ดินเฮานะครับเป็นผลดีกับที่ไอ้ต้นยางเฮานะครับเพราะว่าต้นยางเฮามันอ่อนไหวกับเชื้อราแห้งเด้พี่น้อง คันผู้ใดอันขี้คร้านหมักนะครับขี้คร้านหมักก็ ซื้อปุ๋ยอินทรีย์มาใส่เลยนะครับที่เขาหมักแล้วเนาะพี่น้อง ที่เขาหมักแล้วนี่อันนี้ก็เป็นเวลา2 โมงกว่าเลยเด้พี่น้อง2 โมงครึ่งเนี่ยเบิ่งแดดเบิ่งแดด <laughs> โอ้ยแดดร้อนแฮงเนี่ยมื้อนี้ แล้วมากดดันคนงานเนาะเพิ่น ไปถ้าจะไปเที่ยวงานกฐินหลายก็ บ่กรีดยาง3 มื้อแล้วพี่น้องนี่ <laughs> นี่มาดึกเองเลยพี่น้อง บ่ได้กรีดโดนแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ไหลดีบ่พี่น้องว่า อันนี้อัน เฮาบ่ได้ใส่อันเคมีเด้อแปลงนี้บ่ได้ใส่เคมี4 ปีแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เฮาก็เบิ่งอันใบเบิ่งยอดมันเอานะครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาถ้าตัวใด ถ้าใบมันยังปกติอยู่เขียวดีแตกยอดดีนะครับใบเหลื่อมย่ำมันเปลี่ยนใบพัดใบใหม่นี่ก็แสดงว่ามันสุขภาพดี แต่ว่าตัวใดกิ่งแห้งเนาะกิ่งแห้งใบเล็กลง เฮาต้องเติมธาตุอาหารลงไปหลายๆพี่น้องเอ้ยรักษาไว้แต่ว่าปุ๋ยอินทรีย์นี่มันอยู่ได้โดนพี่น้อง มันสิคอยปลดปล่อยธาตุอาหารไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ
มันยาวมันยาว
เพราะว่ามันเฮ็ดให้ดินดีดินดีแล้วก็ต้นไม้เฮาก็ดีนำเด้พี่น้อง
ปากยาวแห้ง
เป็นผลดีแต่ว่าคันผู้ใดมีทุนหลายแหน่ก็เติมปุ๋ยเคมีลงไปนำ เคมีก็ช่วยให้ อันต้นยางนี่ก็ หากว่ามันสมบูรณ์แบบขึ้นกว่าเก่าว่าซั่นเถาะ เนาะมาฝากกันไว้พี่น้อง อันผู้ใดเป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางสำหรับ อันผู้ใดทุนหน่อยหรือว่าทุนหลายเฮาบ่เท่ากันนะพี่น้อง สามารถจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อลดต้นทุนเพราะว่าทางปุ๋ยอินทรีย์นี่มันก็มี คือว่าหั่นล่ะมันมีธาตุอาหารหน่อยอยู่แต่ว่ามันเป็น อันโตบำรุงดินนะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นำพี่น้องเฮ็ดให้ดินเฮาอุดมสมบูรณ์ ดินเฮาอุดมสมบูรณ์แล้วต้นไม้เฮาก็อุดมสมบูรณ์นำพี่น้อง นี่จังเห็นนี่ล่ะพี่น้องนี่ เจ้าว่าพี่น้องว่า <laughs> บ่ได้ใส่เคมีนะลดต้นทุนลงเนาะ ฝากไว้นะแต่ว่าหากไอ้อันคันเป็นปุ๋ยพวก มูลสัตว์ก็ขอให้หมักแน่เนาะพี่น้องเนาะคันบ่หมักก็ฉีดน้ำหมักจุลินทรีย์เพิ่มเติมไปพี่น้อง ใส่ควบคู่กัน มาบอกกันพี่น้องโอเคมีไงสอนเนาะคลิปดีก็ได้มาเว้ากันว่าให้ ลดต้นทุนพี่น้อง ยางมันถูก <laughs> ใครแน่แต่ปีนี้ <laughs> โอเคมีไงสอน